Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ถ้าฟังตรงวันนะจะเป็นวันศุกร์นะก็ สลับมาเป็นบทความในหนังสือที่ชื่อว่า 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff บ้างเนาะก็อย่างที่เคยเล่ามาตลอดนะครับ หนังสือเล่มนี้มันมีเรื่องราวมันมีบทความมันมีข้อคิดดีๆ หลายๆเรื่องนะ ผมก็ทยอยหยิบ บางเรื่องบางตอนที่ผมคิดว่า น่าสนใจนะครับ แทนสลับกันบ้างนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นการรีวิวหนังสือซะเยอะนะครับ วันนี้บทความที่จะเอามาฝากแล้วอยากจะมาเล่าประสบการณ์เล่าเรื่องราวเล่าความคิดให้ฟังก็คือ บทความที่ชื่อว่า Six Ways Happy Couples Deal with Disagreement Differently แปลเป็นไทยคือ 6 วิธีที่คู่รักหรือคู่ชีวิตที่มีความสุขเนี่ยเขาจะใช้บริหารจัดการความเห็นที่มัน ขัดแย้งกัน disagreement นะครับไม่ลงรอยกันเนี่ย เขาทำยังไงนะครับที่เขาทำไม่เหมือนกับคู่อื่นที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ผมว่าวันนี้เอามาฝากสำหรับคนที่มีคู่ โดยที่อาจจะเป็นแฟนก็ได้ อาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้ เป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็มีโอกาสก็จะเล่า ประสบการณ์หรือความเห็นส่วนตัวผมด้วยนะ ผมก็ไม่ได้เคลมว่าจะต้องมาเชื่อผมอะไรทั้งหลายแหละ แต่ว่าผมก็หลายอย่างผมก็ใช้นะครับ แล้วก็คิดว่ามัน work นะ เริ่มต้นข้อที่1นะ เขาบอกว่า they are committed to dealing with disagreement positively แปลว่า ทั้งสองคนทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ เขามีข้อตกลงหรือว่าเขาพูดคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่า ถ้าเรามีอะไรที่เป็นข้อขัดแย้งกันเนี่ย เราจะพยายามจัดการมันในเชิงบวก ผมว่าคำง่ายๆก็คือเราจะไม่ทะเลาะกันน่ะ ง่ายไหม ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่าทุกคนมีอารมณ์ ทุกคนมีความรู้สึก เวลาบางคนเนี่ยพูดผิดคำนิดเดียวเขาเรียกผิดหูนิดเดียวเนี่ยโอ้โหขึ้น ปกติครับ ทุกคนก็มีแบบนั้นแหละ ยิ่งคนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยจะเรียกว่าเป็นแฟนกันระยะเริ่มต้นเนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงปรับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกเลี้ยงดูกันมาคนละแบบครับ เรามีเพื่อนกันคนละกลุ่ม บางทีเราก็ยังไม่ได้รู้ใจกันคำบางคำสำหรับผู้ชายพูดออกไป มันธรรมดาธรรมดาสำหรับเราเนาะ แต่สำหรับผู้หญิงที่ฟังมันไม่ธรรมดา ในขณะเดียวกันผู้หญิงเหมือนกันครับ พูดคำนี้เราพูดเล่นพูดมีน้องชายมีพี่ชายเรายังคุยกันไม่เห็นก็จะโกรธอะไร แต่ทำไมแฟนเราเป็นฟืนเป็นไฟ ไม่เหมือนกันไงครับ แต่ไอ้การที่เราเห็นไม่ตรงกันหรือเห็นไม่เหมือนกันหรือเซนซิทีฟบางเรื่องต่างกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้เราได้ตกลงกันว่าเราจะพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่า โหโกรธปุ๊บใส่เลยนะครับ พูดจาไม่ดีใส่กัน ความสัมพันธ์เราเนี่ยถ้าเรา value เราให้คุณค่าเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กครับไอ้เรื่องที่พูดจาแบบขัดหูบอกเขาครับ พูดแบบนี้เราแบบ เราอึ้งเลยนะ เรารู้สึกเหมือนกันนะ เสียใจนะอะไรเงี้ยบอกให้เขารับรู้ เพราะว่าผมเชื่อนะ คนรักกันเนี่ยไม่มีน้อยคนนะที่จะแบบตื่นเช้ามาว่าวันนี้ฉันจะทำให้แกเสียใจยังไงดี ถ้าเรายังรักกันอยู่นะ แต่ถ้าเกลียดกันโอเค มันอันนี้มันไปไกลแล้ว หลายครั้งเนี่ยทำด้วยความไม่รู้ไม่ตั้งใจ หรือบางทีก็หงุดหงิดเรื่องอื่นมาลงกับเราบอกกันคุยกัน หรือบางทีก็อาจจะถ้ายังอารมณ์ร้อนๆอยู่ก็เดินออกจากกันไปก่อน อย่าพึ่ง ถ้าจะมาคุยตอนนั้นเดี๋ยวระเบิดนะใจเย็นนะครับ มาดูข้อที่ 2 ครับ They attack their agreement not each other โทษที They attack their disagreement not each other ผมชอบ mindset นี้ ผมแปลเป็นไทยก่อน ทั้งคู่นะ คู่ชีวิตเนี่ย เขาจะจัดการความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน disagreement แต่เขาจะไม่จัดการตัวตนของแต่ละคน ไม่ใช่ เอางี้ เวลาเราทะเลาะกันเนี่ย mindset คือ การทะเลาะกันเนี่ยคือปัญหา ถูกไหม ถ้าไม่มีปัญหาเราไม่ทะเลาะกัน หรืออย่าเรียกว่าทะเลาะกันเลย ความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยคือปัญหา แต่มันเป็นปัญหาของเราสองคนครับ อ่ะผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าตัวผมเนี่ยผมอยากจะซื้อรองเท้าใหม่ แล้วภรรยาผมไม่เห็นด้วยว่ารองเท้าผมไม่ควรซื้อ นี่คือ disagreement นี่คือความเห็นที่ไม่ตรงกัน ผมมีเหตุผลที่ผมอยากจะได้รองเท้าใหม่ ในขณะที่ภรรยาผมก็มีเหตุผลที่บอกว่ารองเท้าเก่ามันยังใช้ได้อยู่เลย รองเท้าใหม่จะไปซื้อทำไม เขามีเหตุผลผมก็มีเหตุผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งสองคนก็คือผมและภรรยาเนี่ย เราจะมาช่วยกันจัดการไอ้ความเห็นที่ไม่ลงรอยกันอันเนี้ย เพราะนั้นศัตรูของเราเนี่ยคือความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ก็คือการ ความเห็นที่ผมบอกว่าซื้อรองเท้าใหม่ดี กับความเห็นที่บอกว่าไม่ควรซื้อรองเท้าใหม่ เราจะมาเคลียร์กันเรื่องนี้ นี่คือศัตรูของเรา เพราะว่ามันเป็นความเห็นที่ขัดแย้ง แต่ภรรยาผมไม่ใช่ศัตรูผม ผมไม่ใช่ศัตรูของภรรยาผม ถ้าเราคิดได้แบบนี้ เราจะหาทางออกร่วมกันได้ในที่สุดครับ เราไม่ใช่การซื้อรองเท้าใหม่หรือไม่ซื้อรองเท้าใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องแค่ความเห็นที่มันแตกต่างกันเท่านั้นเอง แล้วนี่คือ problem ที่เราสองคนกำลังจะช่วยกัน ผมอ่านจากเจอจากที่ไหนก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าในทุกเรื่องเลยนะ ให้เรายกปัญหาที่ดูเป็นปัญหาขัดแย้งระหว่างสามีภรรยาหรือระหว่างแฟนก็ได้นะครับ ให้มันเหมือนเป็นโจทย์การบ้านน่ะแล้วให้สามีและภรรยาเนี่ยทำงานเป็นทีมอ่ะ เหมือนการบ้านกลุ่มอ่ะแต่กลุ่มนี้มี2คนน่ะ อ่ะ เรื่องซื้อรองเท้าใหม่เป็นเคสเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง เรื่องนี้เป็นเคส แล้วให้สามีภรรยาเนี่ยหาทางออกร่วมกันว่าเคสเนี้ยจะแก้ยังไง แล้วพรุ่งนี้มาส่งอาจารย์นะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นแต่จริงๆมันไม่มีอาจารย์ให้เราไปส่งหรอก ผมว่าถ้าเราดีลกันแบบนี้เนี่ยนะ ปัญหาไหนมัน ก็ช่วยกันคิดได้นะ เราอาจจะมีความเห็นไม่ลงรอยเวลาทำการบ้านกลุ่มก็แน่นอนเป็นปกติใช่ไหมว่าเฮ้ยเราว่าอันนี้ดีนะเว้ยแต่เพื่อนเราบอกเฮ้ยไม่ได้ตอบแบบนี้มันมีจุดอ่อนเอ้าแล้วถ้าเพื่อนตอบแบบนี้เราอาจจะไม่เห็นด้วยแต่พูดคุยกันแบบเพื่อนน่ะเราจะไม่รู้สึกว่าแกเลว ฉันดีไม่ใช่ใช่ไหมเวลาทำการบ้านเราไม่เห็นไม่ตรงกับเพื่อนก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเลวเราดีนะครับอย่าไป attack ตัวตน attack ตัวตนเนี่ยไปไกลเลยนะ เธอ ยังไงเนี่ยทำไมโง่งี้โอ้โห ยาวครับ ไอ้ซื้อรองเท้านี่เรื่องเล็กเนี่ยไอ้คำว่าโง่ในเรื่องใหญ่กว่าอีกใช่ปะไอ้ภรรยาก็สวนกลับมาแกก็โง่เหมือนกันแหละดูวันก่อนสิโอ้โหนี่ขุดเรื่องเดิมมาอีกอันนี้ยิ่งหนักหนักกันไปใหญ่นะครับ มาดูเทคนิคอันที่3ครับเทคนิคนี้เขาบอกว่า they practice intentional communication คือต้องฝึกสื่อสาร เขาได้ฝึกการสื่อสารภายในนะครับ intentional โดยความตั้งใจ นะครับไม่ใช่ภายใน intentional คือความตั้งใจ เขาบอกว่า your partner is not a mind reader คือคู่ชีวิตเราเนี่ยนะเขาไม่ใช่คน mind reader คือคนอ่านใจคนหรอก ทำไมแค่นี้คุณไม่รู้อะว่าผมต้องการอะไรก็ไม่รู้ไง รู้ก็ไม่ทำดิถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องสื่อสารความต้องการของเราอย่าเพิ่งไป assume นะครับว่านี่ฉันอยู่กับเธอมากี่ปีแล้วแค่นี้ทำไมเธอยังไม่รู้ไม่รู้นะครับ ผมเข้าใจตรงนี้ดีเลยนะครับเพราะว่าเลเวลหรือระดับของการสังเกตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยเป็นคนไวต่ออารมณ์ของคนอื่นสูง คือคำว่าไวต่ออารมณ์ของคนอื่นสูงคือมองหน้าแวบเดียวรู้เลยอารมณ์โกรธอยู่มองหน้าแวบเดียวรู้เลยว่าเศร้า มองตาแป๊บเดียวรู้เลยว่ากังวล เขาเป็นคนช่างสังเกตซึ่ง ถ้าคนเป็นคนช่างสังเกตเยอะๆแบบนี้เขาก็อาจจะสามารถบริหารจัดการคำพูดได้เหมาะสมก็ดี แต่เราอย่าแอสซูมว่าทุกคนเป็นแบบนี้ครับ บางคนเนี่ยไม่รู้จิตรู้สึกรู้สาอะไรซึ่งเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีหรือไม่รักเราแล้วไม่ใช่นะครับเขาแค่โดยธรรมชาติเนี่ยเขาคิดว่าเรายิ้มเราก็คงมีความสุขมั้ง แต่จริงๆไม่ใช่ แล้วที่เขาชอบทำเป็นมีมแล้วก็เอามาล้อกันน่ะ ว่าผู้หญิงพูดอย่างแต่คิดอีกอย่างเนี่ยมันจริงนะครับเราไม่ได้ผู้หญิงอย่างเดียวพูดไว้ก่อนเลยผู้ชายก็เป็น เราโอเค แปลว่าเราไม่โอเคมันดูตลกไหม เราโอเคแปลว่าเราไม่โอเคแต่ชีวิตจริงเป็นแบบนั้น ผมรู้ภาษาของภรรยาผม ภรรยาผมรู้ภาษาของผม ผมจะรู้เลยว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรนี่พูดไปพูดมาจะกลายเป็นพอดแคสต์นินทาภรรยาหรือเปล่าแต่ว่าผมเล่าให้ฟังนะอันนี้ไม่ใช่ความลับอะไรเพราะว่าเคยพูดกับภรรยาเหมือนกัน เวลาภรรยาผมเนี่ยเขาไม่อยากทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่าไม่อยากครับ เขาจะบอกว่า เขาจะตอบผมด้วยคำถาม สมมุติผมถามเขาบอกว่าออกไปซื้อกาแฟกันไหมเนี่ย ถ้าเขาไม่อยากออกไปเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าไม่เอาเราไม่อยากออกเขาไม่ใช่สไตล์ภรรยาผมที่จะพูดแบบนั้นภรรยาผมเขาจะถามกลับมาด้วยคำว่า จะออกเหรอ อย่างเงี้ยผมจะรู้ว่าคำว่าจะออกเหรอเนี่ยคือไม่อยากออกเขาไม่ได้ถามว่าจะออกเหรอ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เซนซิทีฟหรือไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายหรือเพิ่งรู้จักกัน เราจะตอบกลับว่าออกสิ <laughs> แล้วก็จบแล้วจริงๆเขาก็จะออกไปโดยที่เขาไม่ค่อยอยากออก แต่ว่าผมอยู่กับภรรยาผมมานานเนี่ยผมรู้ไงว่าคำว่าจะออกเหรอเนี่ยแปลว่าไม่อยากออก อารมณ์คล้ายๆแบบนี้ซึ่งถ้าเราอยู่กันนานพอเนี่ยไอ้พวก hidden บทพวกคำพูดที่มันซ่อนอยู่เนี่ยเราจะเรียนภาษาจริงๆเรียนภาษาพูดระหว่างคู่เนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันยากพอๆกับเรียนภาษา ญี่ปุ่นเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาที่2ภาษาที่3เลยนะ ทั้งๆที่มันคือภาษาไทยนี่แหละ คู่ที่อยู่กันยืนยาวเนี่ยคือคู่ที่สามารถเรียนภาษากันและกัน รู้อะ คืออย่างผมไม่ได้รู้จากภรรยาอย่างเดียวนะภรรยาผมก็รู้นะว่าถ้าผม ตอบแบบนี้ มันหมายถึงแบบไหน เพราะมันคือสไตล์การตอบของผมอะ โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกมันตอบโดยธรรมชาติอะ ดังนั้นเนี่ยบางทีต้องฝึกโดยเฉพาะคนที่ อยู่แบบเพิ่งรู้จักกันเนี่ยผมแนะนำพูดออกไปเลย ถ้าอย่างเมื่อกี้เคสของภรรยาผมกับผมเมื่อกี้นะถ้าเราเพิ่งรู้จักกันเนี่ยผมจะไม่เข้าใจเขาหรอกว่าจะออกเหรอเนี่ยมันคือแปลว่าเขาไม่อยากออกผมจะเข้าใจว่าเป็นคำถามเขาเฉยๆ ผมก็จะบอกว่าอยากออกถ้าอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเพื่อจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ย ให้บอกเลยว่า ยังไม่ค่อยอยากออกนะ จบ ผมก็ไม่อยากฝืนอยู่แล้วไม่ออกก็ไม่ออกบางทีผมก็ไม่ได้อยากออกอะไรมากหรอกใช่ป่ะลักษณะเป็นแบบนั้นจะดีกว่าบอกกันตรงๆพูดกันตรงๆนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กันสักระยะหนึ่งนะพยายามสังเกตก็ดีนะครับ เพราะจะให้เขาบอกทุกเรื่องบางทีมันก็เหนื่อยอ่ะ ก็เขาก็เกรงใจเราบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่อยากบอกทุกเรื่องหรอกสังเกตบ้างก็ดีนะครับว่า คนรักเราคู่เราเนี่ยเขาทำ กริยาแบบนี้เขาทำพฤติกรรมแบบนี้เขาใช้คำพูดแบบนี้ ความหมายเขาคือประมาณนี้นะครับ มาถึงอันที่ 4 ครับ they let each other save face อันนี้สำคัญนะครับ คือเขาจะให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมีทางในการรักษาหน้าของตัวเอง ทุกคนมีเกียรตินะครับ ทุกคนมีศักดิ์ศรีที่อยากจะปกป้อง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณไปไล่ต้อนเขาจนมุม แล้วเขาทำให้เขารู้สึกแย่รู้สึกอายเนี่ย เขาอาจจะเถียงคุณไม่ออกนะ คุณอาจจะสะใจนะ เป็นไงเล่าจอยซี่เป็นไงเล่าพูดไม่ออกเลย แต่คุณจะเอาชนะคนรักคุณไปทำไมครับ เพื่ออะไรครับ คุณจะได้เหรียญทองโอลิมปิกหรือไงครับ สะใจเหรอครับ ผมว่า ส่วนตัวนะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืน อย่าทำครับ เขาผิด เขารู้ตัวเขาแล้วว่าเขาผิดจบครับ คุณไม่ต้องไปย้ำ คุณไม่ต้องไปแบบ โอ้โห ถ้าผิดจัดหนัก เอาชนะแบบ โอ้โห จะต้องเอาให้อายอ่ะ คือมันมีนะ มันมีความรู้สึกของบางคู่บางคนเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ คืออาจจะบางคนก็บอกว่าก็เขาทำกับผมก่อน แต่เราถ้าเราอยู่ด้วยความสัมพันธ์แบบแก้แค้นกันอ่ะ จำไว้นะเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำกับเขาแบบนั้นนะเขาจำแน่นอน แต่แบบนี้มันไปด้วยกันไม่รอดหรอก เดี๋ยวคราวที่แล้วจัดชั้นหนักใช่ไหมฉัน คราวนี้แหละ เสร็จชั้น feeling แบบนี้ อยู่ยาวยากใช่ปะความสัมพันธ์มันก็ไม่ยืนยาว มันก็ทะเลาะกัน Save face หรือว่าการรักษาหน้าอีกมุมหนึ่งคือ คุณจะตำหนิ คุณจะพูดอะไรก็ตาม ควรจะมาคุยกัน2คนครับ คุณไปว่าไปทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าเพื่อนเขา ต่อหน้าครอบครัวเขา มันหนักกว่าเดิมนะ อันนี้ apply ได้กับทั้งสามีและทั้งภรรยานะ ภรรยาเห็นสามีไป hang out กับเพื่อน อยากให้เขากลับพูดคุยหลังจากที่กลับบ้านแล้วก็ได้ครับ ว่าคุณช่วงนี้ไม่ได้มีเวลามาทานข้าวเย็นด้วยกันเลยนะ หรือ whatever ผมรู้มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอก ถ้าเกิดสามีก็จะไปตลอดมันก็ไม่ง่าย แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเดินเข้าไปในโต๊ะกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าแกกลับบ้านเดี๋ยวนี้ คือถึงตอนนั้นนะ ถึงแม้ว่าเขารู้สึกว่าเขาผิดนะ แต่โหมาจัดใหญ่แบบนี้เสียหน้าไหมโอ้โหเพื่อนล้อตลอดอีกกี่เป็น10ปีเลยใช่ปะ ทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องใหญ่โตอีก ผมไม่ได้พูดถึงภรรยาอย่างเดียวสามีก็เป็น คุณไปพูดดูถูกภรรยา make fun ภรรยาต่อหน้าเพื่อนๆคุณ ต่อหน้าเพื่อนๆภรรยา ขำไหมครับ คุณอาจจะตั้งใจแบบดีนะอยากขำๆแต่ภรรยาคุณไม่ขำนะ มันเสียหน้านะครับ คุณต้อง save face คือคุณต้องรักษาเกียรติรักษาชื่อเสียงภรรยาคุณเช่นเดียวกัน ต้องฝึกฝนนะครับ ถ้าเราต้องการความ ยั่งยืนของความสัมพันธ์นะครับ ข้อที่ 5 ครับ They are willing to make sacrifice for each other คนที่จะอยู่กันยาวนะ บางทีเราต้องยอมเสียสละ บางอย่างเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ถูกต้องเสมอไปก็ได้ บางอย่างเราอาจจะต้องยอมเสียเปรียบ ถ้าคุณจะใช้คำว่าเสียเปรียบนะ แต่ว่าสำหรับคู่ชีวิตเนี่ยผมคิดว่าไม่มีคำว่าเสียเปรียบได้เปรียบหรอก คุณลองนึกภาพคุณกับลูกดิ คุณเคยรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบเวลานอนป่ะ เนี่ยลูกมันนอนได้เยอะเลยฉันไม่ได้นอนเลย คุณมีความคิดแบบนั้นไหม ผมไม่เคยมีคำว่าเสียเปรียบอยู่ในหัวผมเวลาผมทำอะไรให้ลูกเลยนะว่าโหยทำอะไรให้ลูกตั้งเยอะลูกไม่เคยทำอะไรให้เราเลย เนี่ยชงนมให้ลูกตั้งกี่ขวด ลูกไม่เห็นมันมาชงนมให้เราเลย <laughs> ไม่มีแบบนั้นไหมเราไม่เคย เราคือ sacrifice ล้วนๆเลย เต็มที่ จนถึงไม่เอางี้พูดบอกลูกเล็กมันชงนมให้ไม่ได้ ต่อให้ลูกโตเนี่ย ผมก็ไม่เคยคิดนะว่าผมเอาเนี่ยดูซิโตแล้วเนี่ยผมไปขับรถไปส่งไปรอเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะขับรถมาส่งมารอผมมั่ง ไม่ได้คิดแบบนั้น เขาอยากส่งผมตอนผมแก่ผมก็ดีใจ มารอผมผมก็ดีใจ แต่ถามว่าเฮ้ยผมรอคุณกี่ชั่วโมง ผมรอคุณกี่ครั้ง ลูกเราต้องทำแบบนั้นเท่าไม่ใช่ครับ ผมแค่มีความสุขในการไปรอเขาแค่นั้นเอง คู่ชีวิตก็เหมือนกันนะครับ ผมแค่เปรียบเทียบให้เห็นเท่านั้นเองว่าถ้าเรา willing to sacrifice ก็คือเรายอมที่จะเสียสละเนี่ย ปัญหาเกิดน้อยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทุกอย่างมันเป็น trade off ฉันทำให้เธอ 1 ครั้ง เธอต้องทำฉันคืน 1 ครั้ง ฉันทำดีเธอต้องดีกลับ มันเป็นสมการเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าความสัมพันธ์มันก็จะแย่ลง เทคนิคอันสุดท้ายนะครับ ที่ทำให้คู่ชีวิตเนี่ยที่มีปัญหาหรือว่ามีข้อขัดแย้งกันเนี่ย เขาสามารถบริหารจัดการได้เนี่ยเขาบอกว่า they expect to disagree with each other on something and they are okay with it แปลว่า คุณอย่าคาดหวังว่าทุกอย่างคุณจะต้องเห็นด้วยพอเห็นพ้องต้องกันในทุกเรื่อง คุยกันเลยครับว่ามันจะต้องมีบางเรื่องแน่นอน ที่ เราจะเห็นไม่ตรงกัน แล้วเราจะโอเคกับเรื่องนั้น เราเคยเจอใครไหมครับที่เห็นตรงกับเรา 100% ไม่มีหรอกครับ เพียงแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดก็เท่านั้นแหละ คุณคิดว่าลูกคุณเห็นด้วยกับคุณ 100% ไหม ไม่มีทาง ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทาง อุ้ยไม่ครับอาจารย์ไม่ครับอาจารย์ลูกเนี่ยบอกอะไรก็พยักหน้า ใช่ เขารักคุณหรือไม่เขาก็กลัวคุณ เขาก็พยักหน้า แต่ใจเขาอะอีกเรื่องนะครับ เขามีอะไรหลายเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ เชื่อเด็กทั้งที่บางเรื่องคุณคิดว่าน่าจะเห็นด้วย ลูกกินอาหารที่มีประโยชน์นะลูกครับพ่อ ครับพ่อนี่คุณคิดว่าเขาเห็นด้วยปะไม่แน่นะ เบื่อจะตายไม่อยากกิน แต่ขี้เกียจจะพูด เพราะเขาพูดมาบอกว่าไม่อยากกินนะพ่อ พ่อจัดอีก 5 นาที ถึงประโยชน์ของสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ เบื่อขี้เกียจฟัง ธรรมชาติครับ มันจะมีบางเรื่องที่เขาจะไม่เห็นด้วยกับเรา แต่เราคงต้องโอเคอะเพราะเราไปฝืนไปบังคับให้เขาเห็นด้วยไม่ได้ เราอาจจะบังคับปากเขาได้นะ แต่เราบังคับใจเขาไม่ได้แน่นอน แล้วไม่ใช่แค่ลูกนะ คุณคิดว่าคุณจะไปบังคับภรรยาคุณให้เห็นด้วยคุณทุกเรื่องได้ปะไม่มีทาง คุณจะผู้หญิงคิดว่าจะบังคับสามีให้เห็นด้วยกับภรรยาทุกเรื่องปะไม่มีทางทำไงอาจารย์ทำใจอะแต่ผมเชื่อว่าคนรักกันเนี่ยไอ้เรื่องที่จะเป็น disagreement เนี่ยมันมีแต่มันคงไม่เยอะ มันคงไม่ใช่ส่วนใหญ่ เพราะถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยกันทุกเรื่องเราคงไม่เป็นแฟนกันตั้งแต่แรกแล้วแหละ ถ้าเรารักกันเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีข้อดี ไม่ใช่ข้อดีสิ เราจะต้องมีสิ่งที่เรา agree กันมากกว่า disagree ถ้าเราบอกไอ้นั่นพูดก็ไม่ใช่ ไอ้นี่พูดก็ไม่ใช่ ทุกประโยคที่มันพูดไม่ใช่ แล้วเราไปรักเขาทำไม มันยากอะ่ะ เอางี้แล้วกัน มันยากนะครับ สรุปนะ 6 วิธีที่คู่ชีวิตเอาไว้ใช้บริหารจัดการความไม่ลงรอยกันเนี่ย วิธีที่1นะครับ ให้จัดการกันในเชิงบวกนะครับ ความไม่ลงรอยอย่าแบบทะเลาะเบาะแว้งนะครับ อันที่2ก็คือเราจะจัดการความไม่ลงรอยกัน แต่เราจะไม่จัดการซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ไปเล่นตัวตน อันที่3ก็คือเราต้องฝึกในการสื่อสาร บอกให้เขารู้ถึงความต้องการของเรา หรือเขาเป็นคนหัดสังเกตคนอื่นด้วย อันที่4นะครับ เราต้องพยายามรักษาหน้าของแต่ละฝ่ายนะครับ อย่าทำให้เขาเสียเกียรติต่อหน้าคนอื่นๆ อันที่5นะครับ เราต้องรู้จักเสียสละ และอันที่6นะครับ เราก็ต้องคาดหวังว่าไอ้เรื่องความเห็นที่ไม่ลงรอยกันเป็นเรื่องปกติ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ก็วันนี้เอามาฝากประมาณนี้นะครับ กับหนังสือที่อยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff ผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็จะทยอยหยิบเรื่องราวพวกนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็น จะเรียกว่า เป็นครั้งเป็นคราวแล้วกัน เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นวันอาจจะพูดผิดว่าเป็นวันศุกร์นะครับ คิดว่า ผมข้ามวันไปตอนนี้งงมาก สอนมันทุกวันแล้วนึกไม่ออกวันไหนวันหยุดไม่หยุดอะไรเงี้ย น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยววันศุกร์กลับมา เดี๋ยวจะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าให้ฟังต่อนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.